เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เสาร์ที่ 26 พฤศจิกายน เรามาอัปเดตสถานะการโอนเงินช่วยเหลือ ในโครงการเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสด เพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ฤดูการผลิตปี 64/65 เป็นข้อมูลณวันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเช่นเคยนะคะ อย่าลืมส่งกำลังใจให้แอด ด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ มาอัปเดตสถานะการโอนเงินช่วยเหลือในโครงการเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อย ตัดอ้อยสดเพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ปีผลิต 64/65 ณ วันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 นะคะ ข้อมูลล่าสุด มาดูนะคะ ชาวไร่อ้อยที่มีสิทธิ์ได้รับการช่วยเหลือทั้งหมด 125,390 ราย มีปริมาณอ้อยสดส่งโรงงาน 67.60 ล้านตัน เป็นเงินทั้งสิ้นนะคะ 8,112.77 ล้านบาท ไปเริ่มกันที่โรงงานผลิตน้ำตาลทั่วประเทศนะคะ โอนสำเร็จครั้งที่ 1 วันที่ 5 ตุลาคม 65 นะคะ 119,015 ราย โอนเงินสำเร็จครั้งที่ 2 27 ตุลาคม จำนวน 2,520 ราย โอนเงินสำเร็จครั้งที่ 3 เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 43 รายนะคะ รวมโอนแล้วทั้งสิ้น 121,578 ราย ในจำนวนนี้ยืนยันไม่ขอรับเงิน 81 ราย ไม่มีชื่อในฉบับเปิดหีบหรือไม่มีสิทธิ์นะคะ 16 ราย จดทะเบียนพฤษภาคม 65 ไม่มีสิทธิ์และไม่ได้จดทะเบียน 6 ราย เป็นนิติบุคคลบริษัทอีสานเอ็นเตอร์ไพรส์ไม่มีสิทธิ์ 1 ราย รวมยืนยันไม่ขอรับเงินและไม่มีสิทธิ์ 104 ราย คงเหลืออีก 37 รายนะคะสำหรับโรงงานผลิตน้ำตาลทั่วประเทศ ทีนี้เรามาอัปเดตโรงงานผลิตน้ำตาลทรายแดงนะคะ จำนวนชาวไร่อ้อย 184 ราย โอนเงินสำเร็จครั้งที่ 1 วันที่ 5 ตุลาคมนะคะ 164 ราย โอนเงินสำเร็จครั้งที่ 2 27 ตุลาคม 19 ราย โอนเงินสำเร็จครั้งที่ 3 25 พฤศจิกายน 1 ราย รวมแล้วโอนทั้งสิ้น 184 รายนะคะ ไปอัปเดตกันต่อที่โรงงานผลิตเอทานอล จำนวน 3,487 รายนะคะ เกษตรกรชาวไร่อ้อย โอนเงินสำเร็จครั้งที่ 1 5 ตุลาคม 3,454 ราย โอนเงินสำเร็จครั้งที่ 2 27 ตุลาคม 22 ราย โอนเงินสำเร็จครั้งที่ 3 นะคะ 25 พฤศจิกายน 1 ราย รวมโอนแล้วทั้งสิ้น 3,477 ราย ยืนยันไม่ขอรับเงิน 10 ราย รวมแล้วนะคะ โอนทั้งสิ้น 5,239 ราย รวมยืนยันไม่ขอรับเงินและไม่มีสิทธิ์ 114 ราย คงเหลือทั้งหมด 37 รายนะคะ หมายเหตุนะคะ คงเหลือเนื่องจากโอนไม่สำเร็จจากกรณีบัญชีปิด บัญชีไม่เคลื่อนไหว ชื่อสกุลไม่ตรงกับบัญชีเงินฝาก และยังไม่ส่งเอกสารขอรับเงิน ไม่มีชื่อก่อนเปิดหีบและจดทะเบียนพฤษภาคม 65 นะคะ ไม่มีสิทธิ์ได้รับความช่วยเหลือเนื่องจากไม่ได้จดทะเบียนเป็นชาวไร่อ้อยคู่สัญญาก่อนเปิดหีบ 15 วัน อัปเดตสถานการณ์โอนเงินช่วยเหลือล่าสุดนะคะ ในโครงการเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อย ตัดอ้อยสดเพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ฤดูการผลิตปี 64/65 ข้อมูลณวันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook อ้อยน้ำตาลนะคะ อัปเดต 26 พฤศจิกายน 2565